เมื่อเขาเปลี่ยนไปควรทำอย่างไรให้กลับมาสนใจกันเหมือนเดิม เชื่อว่าสาวๆ หลายคนน่าจะเคยเกิดอาการไม่แน่ใจหรือว่าสงสัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของตัวเอง ว่าตอนนี้ความรักยังคงเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า เพราะสิ่งที่เขาทำมันช่างแตกต่างกันกับที่ผ่านๆมาเหลือเกิน ถ้าหากใครกำลังเจอกับเหตุการณ์เหล่านี้อยู่แล้วก็ PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงมีทริคมาช่วยกระชับความสัมพันธ์ฝากกันค่ะ 1. ให้วางตัวแบบเพื่อน สำหรับสาวๆ ที่ต้องการให้ความสัมพันธ์ของตัวเองราบรื่น และทำให้อีกฝ่ายกลับมาสนใจดูแลกันเหมือนเดิม ควรจะวางตัวในแบบเพื่อนคนหนึ่ง ไม่แสดงความเป็นเจ้าของมากจนเกินไปนัก นอกจากนี้ก็ไม่ควรจะควบคุมชีวิต บังคับให้เขาทำตามใจ หรือว่ากุมอำนาจการตัดสินใจไว้เพียงฝ่ายเดียวนะคะ 2. เข้าใจและยอมรับ ในเวลาที่มีความคิดเห็นที่ต่างกัน ควรจะเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายได้อธิบายเหตุผลซะก่อน พร้อมกับทำความเข้าใจและยอมรับคำพูดเหล่านั้นด้วย การทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้อีกฝ่ายหันมาสนใจ ยังทำให้เขากล้าที่จะพูดคุยเพื่อปรึกษาหรือขอคำแนะนำจากคุณอีกด้วยค่ะ 3. ให้เวลากันและกัน หากรู้ตัวว่าเป็นคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับงานมากเกินไป ก็ถึงเวลาที่ควรจะแบ่งเวลาเหล่านั้นมาดูแลคนรู้ใจบ้าง ก่อนที่ความห่างเหินจะทำให้เขาห่างหายไปในที่สุดนะคะ 4. รักในแบบที่เป็น สาวๆ หลายคนต่างก็มีหนุ่มในฝันของตัวเองกันทั้งนั้นค่ะ แต่ถ้าคนที่กำลังคบอยู่มีส่วนใกล้เคียงกับความชอบสักนิด ไม่ว่าจะเป็นหน้าตา การแต่งตัวหรือไลฟ์สไตล์ทั้งนี้ถ้าหากคิดจะคบกันแล้วก็ควรจะยอมรับในแบบที่ตัวเขาเป็นให้ได้ เพราะจะทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกอึดอัด และไม่มีความสุขกับความรักที่เป็นอยู่ ถ้าหากว่าเรามัวแต่ตั้งแง่ว่าเขาไม่ใช่ผู้ชายในฝันนะคะ 5. สนใจในสิ่งเดียวกัน ลองสำรวจดูสิคะว่าอีกฝ่ายสนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษบ้าง ไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรก อาหารโปรด หรือสถานที่ที่ชอบไป แล้วค้นหาข้อมูลเก็บเอาไว้คุยในเวลาที่เจอกัน ยิ่งมีเวลามากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเป็นผลดีกับเรามากขึ้นเท่านั้นนะคะ ลองเบี่ยงเบนความสนใจให้มาสนใจในเรื่องเดียวกัน จะทำให้คุณคุยกันในเรื่องเดียวกันมากขึ้นค่ะ คราวนี้สาวๆที่กังวลเรื่องคนรักไม่สนใจ หรือรู้สึกว่าเขาห่างเหินเกินไป ลองนำทริคต่างๆเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตรักดูนะคะ ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ